สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เรากลับมาอีกแล้วนะ แล้วก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิด สอง กล่องสุ่มวันนี้นะคะ เป็น Dimoo นะคะ Crush on Coffee นะคะ นี่ซื้อมาจากที่ Pop Mart ที่เมกะบางนานะคะ กล่องนี้เป็นเอ่อแฟนซื้อให้นะคะ ส่วนกล่องนี้เราซื้อเองนะ แล้วก็ที่จำได้เพราะว่าอันเนี้ยพี่ตาลยาค่ะ พี่ตาลลมหน่อยค่ะ อันนี้คืออันที่เราไปซื้อเองนะคะ เพราะว่าเราเอาเขาเรียกไงสติกเกอร์ด้านหลังด้านล่างออกเนาะเพื่อที่จะได้รู้ว่าโอเคกล่องนี้เราเป็นคนซื้อมาเองนะคะ แต่จริงๆเราเป็นคนหยิบเองทั้งสองกล่องนะคะเพื่อนๆนี่นะคะกล่องละสี่ร้อยสามสิบบาทนะคะ พอดีไปเห็นแล้วก็แบบชอบนะคะน่ารักมากหน้ากล่องก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เราเห็นตัวจริงของที่เขามาแบบโชว์เนาะเดี๋ยวมีฟุตให้ดูนะคะ เพราะว่าถ่ายมาด้วยน่ารักมากนะคะแล้วก็รู้สึกว่าสีมันค่อนข้างแบบน่ารักมากเลยเป็นสีแบบหวานๆเนาะแล้วก็ตัว secret เนี่ยเราเข้าไปดูในเว็บของเขานะคะ น่าจะเป็นตัวสีดำนะคะเพื่อนๆเอออันนี้ไม่อยากได้ secret นะคะ อยากได้แบบอันไหนก็ได้ แต่ไม่อยากได้ secret นะคะ แล้วก็ขอให้แบบไม่ซ้ำกันนะคะ เพราะว่าเอออันนี้ไปซื้อก่อนเนาะแล้วก็อยากได้อีกกล่องหนึ่งก็เลยวิ่งลงไปซื้อนะคะ มันเป็นเขาเรียกว่าคนละแบบคนละเซตอยู่แล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวจะมาเริ่มอันนี้ก่อนแล้วกันนะที่เป็นแบบที่แฟนซื้อให้นะคะนี่เขาเป็นพวงกุญแจนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะหลับตานะคะว่าจะได้สีไหนเฮ้ยน่ารักอะทุกคนชอบสีเนี้ยน่ารักมากตาสีฟ้านะคะแล้วก็ผมเป็นแบบครีมครีมออกเทาๆนะน่ารักมากเลยเหมือนแบบก้อนเมฆเลยนะคะเนี่ยเขามีลูกตาด้วยเนี่ยมันเป็นหน้านะคะเพื่อนๆน่ารักมากแล้วก็เป็นเอ่อเหมือนที่ห้อยนะคะเนี่ยที่ห้อยก็จะเป็นแบบออกเป็นผ้าๆคล้ายๆกำมะหยี่นะคะเนาะเป็นแบบเนี้ยเป็นพวงกุญแจเล็กๆเนาะเราสามารถไปคล้องได้นะคะน่ารักมากเลยเป็นชุดสีฟ้านะคะเขาใส่ชุดมานะก็เป็นแบบนิ่มๆนะคะเป็นน้องดีมูอุ้ยขนนุ่มมากทุกคนผมน้องนุ่มมากนะคะแล้วก็ตัวก็กำลังแบบกำลังดีเลยนะคะเนี่ยน่ารักมากเลยนะคะคือเราว่าน่าจะประมาณเท่ากับเอ่อที่เป็นแมวอะแมวมอลลี่อะค่ะที่เราเคยเคยเปิดไปน่าจะความสูงไล่ๆกันนะคะในประมาณนี้เลยเนาะนี่คนนี้น่าจะได้เป็นอุ้ยเป็น sea salt cream milk นะคะน่าจะใช่นะครีมขอดูการ์ดหน่อยค่ะน่ารักจังเลยนี่นะคะได้เป็นได้เป็น sea salt cream milk นะคะเฮ้ยน่ารักอะสีน่ารักมากทุกคนสีเทาก็น่ารักนะคะที่เป็นตัวจริงอะนี่มีกลิ่นไหมไม่มีนะคะเฮ้ยสีนี้น่ารักจริงนะคะทุกคนเนี่ยเดี๋ยวจะเอาไปห้อยนะคะชุดน้องก็โอเคเอาออกได้นะคะมันเป็นเหมือนตีนตุ๊กแกเนาะแต่คิดว่าไม่ออกดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเก็บไม่เหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ใส่เหมือนเดิมโอเคค่ะเดี๋ยวกล่องต่อไปนะคะอันนี้เป็นกล่องที่เราไปซื้อมาเนาะอีกอันหนึ่ง ตื่นเต้นทุกคน ไม่เอา secret นะ ไม่ชอบ secret สีอะไรคะ ซ้ำไหม ไม่ซ้ำ อุ้ยน่ารักอะคนนี้น่ารักมาก คนนี้เป็นแบบผมสีน้ำตาลนะคะ คนนี้น่ารักมากเลยนะคะเพื่อนๆ นี่คนนี้น่าจะเป็นตัว Aromatic Mocha นะคะ อุ้ยดูดิ ชุดสีขาวนะคะ แล้วก็ผมสีน้ำตาลเนาะ ตรงนี้มีหน้าไหม เอ้ย ตรงนี้ก็มีหน้าเหมือนกันค่ะ แป๊บนึงนะ ผมเขาบังอะลูกตามันแปลกๆหายไปไหนว่านี่ไงเจอแล้วค่ะ นี่นะคะ หัวเขาอยู่ตรงนี้เนาะ อุ้ยน่ารักอะทุกคนได้เป็นสองสีนี้นะคะ คือเราเป็นคนชอบสีอ่อนๆอยู่แล้วเนาะ แบบสีพวกครีมครีมน้ำตาลอะไรพวกนี้ชอบอยู่แล้วนะคะ น่ารักมาก นี่เขาใส่ชุดขาวเนาะ คนที่เขียนว่าอะไร cream coffee เนาะ โอเค ได้เป็นมอคค่ากับ sea salt cream milk นะคะเพื่อนๆ น่ารักไหมเดี๋ยวเอาการ์ดให้ดูก่อน ดีใจมากนะคะที่ไม่ได้ตัว secret นี่เป็นการ์ดของน้องนะคะ Dimoo World คือดีใจที่ไม่ได้ secret นะคะ เพราะว่าเห็นแล้วล่ะ มันเป็นแบบสีดำๆ เราไม่ค่อยชอบนะคะ จริงๆอยากได้ตัวเนี้ยสีเหลืองอะ <laughs> ได้ตัวนี้ก็จะเอาตัวนี้ คือน่ารักหมดเลยนะคะ ที่เห็นของจริงอะ คือสีเหลืองเราว่าเคยบอกว่าไม่ชอบสีเหลืองใช่ปะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นเหลืองแบบเหลืองอ่อนๆ เหลืองแบบสดใสอะค่ะ มันก็เลยแบบเออ มันน่ารักดีนะ มันเป็นแบบโทนอ่อนๆเนาะ ถ้าเหลืองอ่อนเราโอเคอยู่นะ แต่ถ้าเป็นเหลืองแบบเนี่ยเขาเรียกไง เหลืองอย่างเงี้ย คือหรือแบบอ่ะหรือเหลืองแบบอย่างนี้ใช่ไหมคะ เรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยชอบเหลืองแบบอย่างนี้เลยอะ ไม่ค่อยชอบเลยนะคะ แต่ถ้าแบบเป็นเหลืองแบบครีมครีมแบบอย่างเงี้ย อย่างหน้ากล่องเงี้ยยังได้อยู่เนาะ ยังโอเคนะคะ อุ้ยน่ารักมากทุกคน ดีใจมากเลยนะคะ ที่ได้ตัวเนี้ย ตัวนี้ตัวจริงน่ารักนะ นี่ก็นี่นะคะเป็นน้องสองคนนี้นะคะ น่ารักไหม น่ารักมาก เดี๋ยวจะไปห้อยนะคะทุกคน เพื่อนๆชอบตัวไหนคะ เราชอบตัวนี้เพราะว่าเป็นคนชอบสีอ่อนๆเนาะ ตาเขาสีฟ้าด้วยดูสิคะ น่ารักเนาะ คือเอาจริงๆนะคะ ทั้งหมดเนี่ยน่ารักทุกตัวเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาทำแบบ เออเป็นสีค่อนข้างแบบอ่อนๆเนาะ มันก็ผู้หญิงอะเนาะ อย่างเราก็รู้สึกชอบสีอะไรอย่างงี้เนาะ เป็นโทนแบบหวานๆนะคะ เขาก็จะมีตัวเนี่ย coconut latte นะคะ sea salt cream milk เนาะ caramel coffee นะคะ cold brew black tea นะคะ นี่เป็น grapefruit americano นะคะ แล้วก็ aromatic mocha นะคะ นี่ น่ารักมากเลยเพื่อนๆ กล่องละ สี่ร้อยสามสิบ นะคะเพื่อนๆ อ๋อ แล้วก็ตอนนี้เหมือนที่ Pop Mart ค่ะ เวลาเราไปซื้ออย่างเงี้ย เขาก็จะบอกว่า เอ่อ ต้องอัดคลิปไว้ด้วยนะคะ เผื่อแบบเปิดมาแล้วมันเกิด defect หรือว่ามันมีปัญหาอะไรเงี้ย เราจะได้แบบเอาไปเคลมมาไปเปลี่ยนได้นะคะ ภายใน เจ็ด วันเนาะ คือเราว่ามันก็ ก็ดีนะคะ เพื่อนๆอาจจะแบบถ่ายคลิปเก็บไว้ก็ได้นะเวลาเปิดนะคะ เผื่อแบบมันเกิดปัญหาอะไรเงี้ย เราจะได้แบบมีหลักฐานไป เอ่อ ไปเคลมไปเปลี่ยนได้นะคะ นี่ น่ารักมากเลยค่ะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย